พี่เอฟครับ
ครับ
พี่เอฟชอบใช้ Git CLI ใช่ไหมครับ
อืมจริงๆไม่ถึงกับชอบครับ รู้สึกว่าอันเนี้ยใช้ง่ายกว่าอีกแบบนึง
ในมุมพี่เอฟคิดว่ามันใช้ง่ายเนาะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าใช้ง่ายกว่าครับ
โอเคอย่างในมุมนิวอย่างเงี้ยก็มันมีอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าใช้ง่ายเหมือนกันที่ไม่ใช่ Git CLI เนาะก็คือ
อ่า อืม
GitHub Desktop ครับพี่เอฟ
อ่า
ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เนาะพี่เอฟว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันต่างกันยังไง
อ่า
บางคนใช้แต่
อืม
GitHub Desktop มาก่อน บางคนอาจจะใช้แต่ Git CLI มาก่อนอย่างเดียวเลยก็อาจจะไม่รู้ความแตกต่าง
อ่าใช่ใช่
ดังนั้นวันนี้ครับพี่เอฟครับ
อืม วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานให้ดูนะครับทั้งฝั่งของตัวที่เป็นตัว
อืม
Command Line ที่เป็น Git CLI แล้วก็ฝั่ง
ครับ GitHub Desktop ครับผม
ครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่รู้ว่า Git มันคืออะไรเอาไว้ใช้ทำอะไรเนี่ย พวกเราก็ได้ทำคลิปไว้แล้ว
ใช่เราเคยทำกันเอาไว้แล้วนะครับผมมีทั้งของพี่เปรมของผม
ครับ
แล้วก็สมัยที่หยกยังอยู่ก็ทำเอาไว้เหมือนกันครับ
อืม
ซึ่งเราจะแปะคลิปเอาไว้ให้ที่ตรง description ด้านล่างนะครับ
ครับผมเริ่มที่ฝั่งไหนก่อนดีครับ
เดี๋ยวเอาพี่เอฟก่อนเลยครับ
อ่ะโอเค
ซี แอล ไอ
งั้นเดี๋ยวขอพามาทำความรู้จักกับ Git CLI เบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับว่าถ้าเกิดว่าการใช้ Git พวกนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เราทำ versioncontrol ก็คือสามารถเช็คได้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ
อืม อืม
รวมไปถึงเวลาที่แบบทำพวกไปต่อกับระบบอื่นเนี่ยก็ง่ายนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยมันก็สองฝั่งเนาะ ซี แอล ไอ พิมพ์พิมพ์ command ใช้ตัวโปรแกรม
ครับ
ช่วย Git CLI เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันยาก เราก็มาดูกันว่ามันใช้งานยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Git อยู่บนเครื่องก่อนครับนิว
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดติดตั้งตัว Git เฉยๆตรงนี้มาก่อนนะครับก็ไปที่เว็บของ
อืม
Git
อืม search Google ได้เลยเนาะ
อ่ะ
Git นะครับ
ใช่
G I T Git
แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับหลังจากนั้นพอเราดาวน์โหลดมาเสร็จครับนิว
ครับ ครับ
เราก็มาทำการเช็ค Git ของเราเนี่ยติดตั้งไว้ในเครื่องแล้วหรือยัง โดยการเปิดตัว Terminal หรือว่า Command Prompt PowerShell ก็ได้แล้วแต่ โดยเรามาทำการอ่าอย่างผมเปิดตัวเป็น Command Prompt ละกัน แล้วใช้คำสั่ง git ตามด้วยขีดขีดเวอร์ชันก็จะดูว่า Git ในเครื่องเราเนี่ยใช้เป็นเวอร์ชันไหน
ครับ
อ่าเป็นประมาณนี้ พอเรารู้ว่าตัว Git ในเครื่องเราเนี่ยมันใช้งานได้แล้ว เราก็ต้องมาทำการเซตก่อนว่า Git ในเครื่องเราเนี่ยจะต้องไปต่อกับพวก GitHub หรือ GitLab ใช่ไหมครับ เวลาที่เราเอาไฟล์หรือ Code เนี่ยขึ้นไป มันก็จะต้องมีอะไรที่จะมาอ้างอิง
อืม
ก็จะเป็นตัว username แล้วก็ตัวอีเมลของ GitLab หรือว่า GitHub ที่เราใช้ซึ่งวิธีการเซตนะครับ
ครับ
ให้เราใช้คำสั่งตัว git config แล้วก็ตามด้วยขีดขีด global หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่ตัว user dot แล้วก็ name เราก็จะเป็นชื่อของตัว GitHub หรือ GitLab ของเราก็ได้ แล้วก็ส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็ใส่คำสั่งเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าให้เปลี่ยนแค่ส่วนของ user แล้วก็ตามด้วย dot หลังจากนั้นก็ใช้เป็น dot email ก็ใส่อีเมลที่เราใช้งานกับ GitHub GitLab ไปได้เลย พอเราเซตตรงนี้เสร็จแล้วครับนิว
อืม ครับ
เราก็จะต้องมี Code มาแล้วเพื่อที่จะทำการลองเอา Code ตรงนี้ใช้งานร่วมกับตัว
ครับ
Git นั่นเอง step ต่อมาก็คือเราจะต้องสร้างตัว repository repository เนี่ยจะมีทั้ง repository ที่อยู่บน cloud บน GitHub บน GitLab พวกนี้
ครับ
หรือว่าถ้าอยู่บนเครื่องเราเนี่ยมันก็จะเรียกว่า local repository นั่นเอง
อืม ก็คืออยู่บนเครื่อง
อ่า ถูกต้องครับ
ครับ
โอเค วิธีการเดี๋ยวผมขอสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน
ได้ครับ
สร้างตัว Git ขึ้นมา ผมใช้ CLI เนาะ
อ่าครับ
อ่ะ
command
command ใน Windows เนี่ยจะใช้เป็น M M D เนาะครับ แล้วก็หรือถ้าเป็น Mac ก็จะเป็น M
mkdir
อ่ะประมาณนั้นในที่นี้ก็จะสร้างตัวโฟลเดอร์ขึ้นมาตัวหนึ่งอย่างเช่นในที่นี้จะชื่อว่า
make directory
demo อ่ะ my project แล้วกัน แล้วก็ cd ไปที่ตัว demo my project ตัวนี้ พอเรามาที่โปรเจกต์ของเราแล้วเนี่ย เวลาที่เราบอกว่าโฟลเดอร์เนี้ยเราจะเริ่มใช้งาน Git แล้ว
ครับ
เราก็จะใช้คำสั่งเพื่อที่จะบอกว่าให้มันสร้างโฟลเดอร์สำหรับดูเรื่องของ Git อะไรพวกนี้นะครับดูพวกการเปลี่ยนแปลงต่างๆต่อมาพอเราทำการใช้
ครับ อืม
git init ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็ลองทำการเพิ่มไฟล์เข้าไป บอกว่าไฟล์นี้เอาเข้าไปอยู่ใน Git อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดตัวโปรแกรม V S Code ขึ้นมา โดยใช้คำสั่ง code แล้วตามด้วย dot แล้วก็ลองสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งอย่างเช่น ผมบอกว่าใช้เป็น server js เป็นไฟล์ว่างๆเลย console log hello world ขึ้นมาตัวหนึ่งตรงนี้เราได้ไฟล์นี้มาหนึ่งไฟล์แล้ว ในตัวโฟลเดอร์นี้เราบอกว่าอยากให้ Git เนี่ย track หรือว่าติดตามไฟล์นี้
อืม
เราก็เปิด terminal ขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยใช้ git และหลังคำว่า add เนี่ยมันจะตามด้วยชื่อไฟล์ อย่างเช่นไฟล์ตัว server นะครับ .js ตัวนี้เราก็ add เข้าไป แต่ก่อน add เนี่ยสังเกตตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็น u ก็คือ untrack พอเรา git add เข้าไปมันก็จะเปลี่ยนเป็น a เรียบร้อยก็คือ index add
ก็คือเพิ่มเข้าไปใน staging แล้วครับ
staging ก็คือเป็นเหมือนกับพื้นที่หนึ่งที่แบบว่า Git มันจะมอนิเตอร์ตรงนี้ มันก็จะรู้ว่าเฮ้ยไฟล์นี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ
พร้อมที่จะส่งมอบไป step ถัดไป
ถูกต้องครับผมอ่ะเราสามารถมาดูตรงนี้ได้ตรง
ครับ
source control ตรงนี้อ่ะเราก็จะเห็นได้ว่าจากไฟล์เดิมที่มันไม่มีอะไร มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเพิ่มบรรทัดของตัว console log ขึ้นมา ส่วนตัวต่อมาพอเรา add ของเข้าไปแล้วเนี่ย สมมุติว่ามีอีกไฟล์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมขอสร้างไฟล์ที่เป็น package dot js โดยการใช้ npm init ละกัน git y ตัวนี้เดี๋ยวจะมีไฟล์ขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อ package dot json ตรงนี้เสร็จแล้วไอ้เจ้าตัว package dot json ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น untrack อยู่ เรายังไม่ได้บอกให้มันเนี่ยมาดูมาคอยติดตามในส่วนของไฟล์นี้
อืม
ผมก็จะ git commit commit เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการบอกว่าเป็นเหมือนจุด save แหละไฟล์ทั้งหมดเนี่ยที่เรา add add ไว้ใน staging ตรงนี้เนี่ยเราจะ commit มันไป ซึ่ง commit เนี่ยเราจะต้องตามด้วย message หรือว่าข้อความเล็กๆ ที่บอกว่าเป็นเหมือนกับเปลี่ยนแปลงอะไรเข้าไปเนาะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเขียนแบบง่ายๆก่อน
อือฮึ ครับ
อืมก็เป็น init first project
init commit ไหม
อืม init commit แล้วกัน
อืม
หลังจากนั้นก็ add ไปปุ๊บอ่ะเรียบร้อยมันก็จะบอกว่าเอ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ก็คือบอกหมดเลยเนาะว่ามีไฟล์เปลี่ยนหนึ่งไฟล์มีเพิ่มหนึ่งบรรทัดก็มีเนี่ยสร้างไอ้เจ้าตัว
นะครับ ครับ
server dot js
จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันหายไปแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูที่
มีการ
source control ตรงนี้เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่ามันไม่มีอะไรแล้ว
อ่า อ่า ก็คือดันจาก staging ออกไปแล้ว
ถูกต้องครับ หลังจาก commit เสร็จแล้ว ใน step ถัดไปนะครับ เราก็มาทำการตรวจสอบสถานะของตัว repository ด้วยคำสั่งว่า git status นั่นเอง อ่า เราก็ใช้ git status ไปปุ๊บ
ครับ
จะเห็นได้ว่ามันก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ branch ไหนก็คือ
อืม
branch main นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ตัวไหนเนี่ยที่มันไม่ได้ track อยู่บ้างที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ก็จะเห็นได้ว่ามีตัว package json ตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว git status นะครับ
อืม
มันก็จะมีอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ที่เราไว้ดูว่า commit อะไรไปบ้าง
อืม
เรียกว่าเป็นดูประวัติของการ commit นั่นเอง ซึ่งคำสั่งนั้นก็คือตัว git log นะครับ เราสามารถพิมพ์คำสั่ง git แล้วก็ตามด้วย log ตรงนี้ได้นะครับปุ๊บ
อืม
จะเห็นได้ว่ามันบอกว่ามี commit ที่เป็น ไอ ดี ตัวนี้นะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอีเมลของเราเนาะ
ที่เซตเอาไว้
แล้วก็หลังจากนั้น commit เนี่ยมันชื่ออะไรเราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้
ครับ
นั่นเองครับ เราดูประวัติของ git log ไปแล้ว ถึงเวลาถึงขั้นตอนครับ ที่เราจะเอาตัว Code ตรงนี้ขึ้นไปอยู่บน remote repository นั่นก็คือบน
อืม
GitHub หรือว่า GitLab ของเรานั่นเอง
อยู่บนคลาวด์แล้ว
ถูกต้องครับ
ครับ
ทีนี้นะครับเราจะต้องมี Account ของ GitHub ก่อนนะครับสมัครให้เรียบร้อยนะครับ
อืมก็ หรือจะใช้ GitLab ก็ไปสมัคร GitLab
พอสมัครตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการสร้างกด new repository ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นโปรเจกต์เราชื่ออะไร ก็จะชื่อ demo my project ตัวนี้ add เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ repo name เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าเป็น public หรือ private เนาะ อันนี้ขอข้ามไปไวๆ เซตมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าในเครื่องเราเนี่ยยังไม่ได้มีการเซต Git เราก็จะใช้คำสั่งนี้ แต่จะเห็นได้ว่าจากเมื่อกี้ที่เราทำเนี่ย
อ่า เมื่อกี้ ทำไปแล้ว
ไอ้ step ที่เป็น git init มาจนถึงตรงนี้เนี่ยมันถูกเซตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
แปลว่าตอนนี้เนี่ยเรามีตัว repo อยู่แล้วในเครื่อง เราก็สามารถเอา command ตรงนี้เป็น git remote เพื่อบอกว่าเราจะให้
ครับ
git ในเครื่องเราเนี่ย remote มาที่ตัวนี้นั่นเอง
อืม
ซึ่งตอนที่เซตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเซตกันยังไง เราสามารถดูว่า git config kt global ถ้าเกิดว่าจะเป็น user name เนี่ยเราก็เอา user name เนี่ยมาดูก่อน ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็น aeff แล้วก็คือของผมเนาะ
ครับ
ซึ่งถามว่าเซตยังไง เราก็สามารถ git config ขีดขีดแบบเมื่อกี้เลย หลายๆคนเนี่ยอาจจะผิดจุดนี้ ก็คือบางคนใส่เท่ากับเข้าไป
อ่า
แล้วก็ใส่สมมติว่าเป็น aeff หกสิบ แบบนี้เข้าไปปุ๊บ
อ่า แล้ว
แล้วลองออกมาดู มันจะกลายเป็นเครื่องหมายเท่ากับ
อ้าว
คือเราไม่ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไป
อ๋อ ก็คือใส่ได้ตรงๆเลย
ใช่ใช่ก็คือใส่เข้าไปแบบนี้เลย เท่ากับออก แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบนี้มันมีอยู่แล้วให้เราเลือกเราสามารถ
ครับ
replace all ไปได้ก็ใส่
กดขึ้นหนึ่งทีเมื่อกี้เนาะ แล้วก็
ใช่
ขีด replace all
หลังจากนั้นก็ลอง้ดู
โอ
อ่ะ เป็น account ของเรา
A E F F หกศูนย์
ถูกต้อง
แล้ว
อ่า
โอเค
เราก็ทำแบบนี้ในของอีเมล
ก็เป็น user dot mail เหรอครับ
ใช่ครับ user
หรืออีเมลอ๋ออีเมล
email อ่ะ แล้วก็ตามด้วยอีเมลของเรา เสร็จเรียบร้อย ลองดูนะครับว่าไอตัว user email ของเราเนี่ยเสร็จแล้วหรือยัง
มาแล้ว
นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับทำไงต่อ เราก็ทำการรีโมท
รีโมท
เฮ้ย ไปเอามาจากไหนเนี่ย
<laughs>
ต่อมานะครับ เราก็ไปเอาตัว ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการจะรีโมทขึ้นมาบน
อืม
GitHub ของเรา เราก็ copy คำสั่งนี้มาเลยครับ
เฮ้ย copy ได้เลยเหรอ
ใช่ ถ้าเป็นของเราเนาะ เราก็ add เข้ามา หลังจากนั้นทำไงต่อ รีโมทไปแล้ว ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคำสั่ง git branch ก็คือจะบอกว่าเราเนี่ยจะเอาขึ้นมาที่ branch ไหน อืม
อันนี้ก็เป็นชื่อ main
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่
อ่า
branch main มีแค่ branch main รีโมทมาแล้ว ก็บอกว่าไปที่ branch main หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง git push ขึ้นไปเลย ถ้าเกิดว่าแบบนี้แปลว่ามันสามารถ push ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดู refresh หนึ่งที ก็จะเห็นได้ว่า Code มาแล้ว
อ๋อมาแล้ว โอ้
นั่นเอง
เมื่อกี้จับเวลาไว้ไหมครับ กี่นาทีครับ
จับเวลาไว้นะครับ
ถ้าเพื่อนๆดูมาก็
อืม
ลองดูเวลาเนาะกว่าจะ set up แต่ว่าจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดถนัดของ พี เอฟ เนี่ยก็ก็ทำได้
อืม ใช่ครับ
อืม
จริงๆ ถ้าแบบนี้เนี่ยเราสามารถทำแป๊บเดียว อืมอืมมือใหม่เรียนรู้แป๊บเดียว
อืม
โอเคครับ อันนี้ฝั่งของ Git CLI เนี่ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา GitHub Desktop บ้างครับนิว
ได้เลยครับ ก็มาลองดูความแตกต่างเนาะ เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้ว
ครับ
เมื่อกี้ของ
อืม
พี เอฟ ก็มีขั้นตอนประมาณหนึ่งเนาะมาดูฝั่ง
ครับ
GitHub Desktop กันบ้างดีกว่า step แรกนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ พี เอฟ เมื่อกี้ ก็คือไปทำการติดตั้งเจ้าตัว Git อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ
GitHub Desktop เนี่ย เขาก็จะต้องมีตัวโปรแกรมที่ต้องติดตั้งเหมือนกันเนาะ
ซึ่งนอกจากไอ้เจ้าตัว Git ที่จะติดตั้งแล้วนะครับ เราจะต้องมาโหลดนี่ฮะ GitHub Desktop ครับ ก็คือเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งเนาะของ
ครับผม
GitHub ทำการโหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม
ครับ
แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ
อืม
อันนี้เป็นหน้าตาของโปรแกรมที่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผม
อืม
บางคนเนี่ยอาจจะมีปุ่มให้ล็อกอินเนาะ ก็กด
ครับ
ทำการล็อกอิน GitHub ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดสมัครแล้วก็จัดการได้เลย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการเริ่มต้นโปรเจกต์หลายวิธีมากเออคืออาจจะเริ่มจากบน
ครับ
local หรือว่าบนเครื่องของเราก่อนก็ได้
อืมอืม
ก็จะเป็นสไตล์แบบ พี เอฟ เมื่อกี้
อ่ะ
อ่ะหรือว่านะครับจะเริ่มจากในตัว GitHub ก่อนก็ได้หรือนะครับจะเริ่มจากการสร้าง
ครับ
repository เนี่ยใน GitHub ก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน ผมจะลองทำอีกแบบหนึ่งบ้าง
อืม
จะได้เห็นความแตกต่างเล็กน้อย
อ่า ได้
โอเคเนาะแต่ว่าซึ่งผมจะเข้ามาที่หน้า
มา
GitHub ของผมก่อน อ่าไม่ได้เริ่มที่เครื่องแล้ว
อ่า
ผมจะเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ กด new repository
ครับ
ขึ้นมา อ่าผมจะชอบใช้วิธีนี้ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อ repository นี้ให้เรียบร้อย
ก็คือสร้างจากบนเว็บขึ้นมาก่อนเนาะ
อืมใช่ครับ
อืม
ตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น desktop GitHub หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นเป็นเหมือนชื่อโปรเจกต์ของเราชื่อ repository อ่าเสร็จแล้วผมก็จะทำการกด
ครับผม
create ได้เลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นแบบซับซ้อนมากนะครับ
อืม
ผมก็จะกด create ไปเลย ก็จะได้หน้าตาเหมือน พี เอฟ เมื่อกี้แล้วเห็นไหม
ครับ
อ่าคล้ายๆกันเลยเมื่อกี้เนาะตอนที่แบบสร้าง
อ่า
repository ขึ้นมา
โอเค
นะครับ จุดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้ครับ กดปุ่มนี้ครับ set up in desktop
ก็คือมีปุ่มให้กดแบบว่าลิงก์ไปกับ GitHub Desktop เลย
อ่ะลองกดดู Open GitHub Desktop
ครับผม
เขาจะเด้งมาที่ตัวโปรแกรม GitHub Desktop เนาะ
อ่า
แล้วก็จะถามว่าตรงนี้เป็น link ยู อาร์ แอล นะ repository ที่เราสร้างเอาไว้เมื่อกี้แล้วหรือเปล่าเนาะแล้วก็
อืม ครับ
local path เนี่ยก็คือที่ที่เราอยากจะเก็บ repository นี้เอาไว้บนเครื่องของเรา
อืม
อ่าเราก็เลือกไปแบบตรงนี้ก็ได้ ผมว่ากด clone ขึ้นมาเลยอ่า
ก็น่าจะเป็นท่าคล้ายๆกับตอนที่เรารีโมทแบบ
อืม
ซี แอล ไอ เนาะ
ใช่ครับถามว่าต้องทำอะไรต่อ
อืมอืม ครับ
เสร็จแล้วครับ
อันนี้ก็คือรวมไปถึงขั้นตอนที่แบบเช็คว่ามันใช้ได้ แล้วก็ต่อกับ
อืม
GitHub ในฝั่งของข้างบนเนาะ
อ่า อืมทีนี้เหลือลองเขียน
อืม
Code แล้วก็ลองแก้กับเจ้าตัว GitHub Desktop ดูนะครับ
อ่า
ตรงนี้จะเห็นว่าเขามีคีย์ลัดให้ด้วย กดเข้ามา Shift A ขึ้นมาเลยนะครับหรือจะกด
อืม
Open in วี เอส Code ก็ได้ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ใช้
อ่า
วี เอส Code ก็มันจะขึ้นมาเป็นตัว default ให้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราเซตอะไรเป็นตัว
อืมอืม
default
ทีนี้เราก็ไปที่ path โปรเจกต์นั้น
เสร็จขึ้นมาแล้วเมื่อกี้พอกดเปิดจากตัว GitHub Desktop ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมาที่path
ครับ
ของโฟลเดอร์ repo ที่เราโคลนมา
โปรเจกต์นั้น อ่าอ่า
เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ลองสร้างไฟล์ดูเล่นๆ สักไฟล์หนึ่งเหมือน พี เอฟ ก็ได้นะครับ script.js console.log hello from GitHub Desktop save นะครับ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ย้อนกลับไปดูใน GitHub Desktop ตรงนี้เนี่ยมันจะมี
อืม
ยู ไอ บอกชัดเจน อันนี้คือข้อดีเนาะฝั่งนี้ก็คือมีไฟล์ที่ change ไปนะครับ หรือว่ามีการแก้ไขไปเนี่ยก็คือมี
ครับ
script.js แล้วก็บอกด้วยว่ามีบรรทัดไหน
อืม
ผมจะลองเพิ่มบรรทัดอีกนะครับ เช่นใส่ฟังก์ชันเข้าไปอ่า add นะครับอ่า a บวก
อ่า
b อะไรให้เรียบร้อย save อ่ะก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาให้เห็นเลยว่ามีบรรทัดไหนบ้าง
อ่า
เสร็จแล้วถ้าเกิดผมอยากจะ commit ขึ้นไปนะครับ ผมก็เขียนตรงนี้ได้เลยว่า
ครับผม
add function สมมติเป็นชื่อ commit เนาะ
อ่าครับ
แล้วก็จะเห็นว่ามีปุ่ม commit to main ตรงนี้ ก็กดได้เลย
อืม
ตรงนี้จะสังเกตได้ว่าข้อแตกต่างคือ จะเห็นว่าตรงนี้เขาจะข้ามขั้นตอน git add ของ พี เอฟ ไปเลย ตรงนี้เขาจะมองให้เลยว่าเออว่าว่าโอเคมา
ครับ
staging แล้ว เสร็จแล้วก็กด commit ครับ
โอเค
อ่า ถ้าเกิดเป็นครั้งแรกเนี่ย branch บนนั้นนะมันยังไม่มี เหมือนเคสที่
ครับ
F เมื่อกี้แหละ
อ่า
ที่ต้อง commit branch ไปด้วยถูกไหม
ใช่ใช่
อ่า เสร็จแล้วผมก็ publish branch ตรงนี้ ตรงเนี้ยเหมือนผมจะยังไม่ได้ล็อกอิน ถ้าเกิดว่ามาเส้นไม่ได้ล็อกอินแบบเนี้ยก็ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อน แต่ถ้าล็อกอินมาแล้วมันก็จะ commit ได้เลย ผมก็จะขอล็อกอินสักครู่นะครับ
A few moments later.
หรือถ้าใครนะครับที่ติดปัญหาล็อกอินเหมือนกันเนี่ยแนะนำว่ากดตรงนี้ง่ายสุดก็คือเข้ามาที่
ครับ อืม
setting อ่าบน Windows น่าจะมีเหมือนกัน
ครับ อ่ามีเหมือนกันครับ
อืมมันจะเป็นคำว่า option
ใช่ไปที่ option อืมไฟล์
อ่าโอเค
option
เสร็จแล้วผมก็ตรงเนี้ย github dot com ตรงนี้จะเห็นว่าของผมยังไม่ได้ล็อกอินเนาะยังไม่ได้ sign in ก็กดให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ครับ อ่า
อ่าตรงนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ
อ่า
ใส่ไป พอเราใส่ username password เสร็จก็กด continue เลยครับ อันนี้เขาจะถามว่าเนาะคุณจะต้องการเปิดแอป GitHub Desktop ไหมอ่าก็กด
ครับ
allow ไป ซึ่งถ้าเกิดใครล็อกอินเอาไว้แล้วเนี่ย พี เอฟก็คือเขาจะขึ้น
ครับ
repo ที่อยู่ใน account เนี้ยอยู่ที่อยู่บน
อืม
cloud เนาะ
อ่า
ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ เข้ามาที่ setting เนาะหรือว่าใน Windows เนี่ยจะเป็น option นะครับทำการล็อกอินให้เรียบร้อยตรงนี้มันจะมีปุ่มให้ล็อกอินอยู่
ชั่น ครับ อืม
Set up in desktop พอกดแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเปิดโปรแกรม GitHub Desktop ครับ ก็กดได้เลย
อืม
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าโอเคอยากจะโคลนมาจาก repository ไหน แล้วก็เซฟไว้ที่ไหนอ่าเราก็กดโคลนได้เลยครับอ่าตอนนี้เราจะยังทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่าเรายังไม่มีไฟล์อะไรจะอัพขึ้นไปเลย แล้วก็จะ repository เนี้ยมันยังเป็น repository เปล่าๆอยู่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มไฟล์เข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมกับเจ้าตัว
อืม
Code Editor ได้
อืม
อ่าผมก็จะกดเปิดตรงนี้เลยครับ Open in Visual Studio Code ทีนี้ก็ลองแก้ไฟล์ดูนะครับผมจะใส่เหมือน
ครับ
พี เอฟ เมื่อกี้แหละ script dot js
อืม
อ่าใส่ console log เข้าไปแบบนี้ hello อ่า hello
อ่ะ
แบบนี้
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเช็คเจ้าตัวโปรแกรมดูก่อน
อ่า
ชึบ
ปึ๊บ
อ่าจะเห็นว่านี่เห็นไหมฮะเจ้าตัว GitHub Desktop เนี่ยมันมองเห็นเพราะไฟล์มีการเปลี่ยนเอออันนี้คือข้อดีของเขาเนาะที่มันเป็นแบบ
ไฟล์นี้แล้ว อืม อ่า
จี ยู ไอ แบบนี้ให้แบบว่าโอเคมองเห็นแบบสามารถกดได้ว่าเอ๊ะถ้าถ้าสมมติฉันแก้นะ
อืม
แต่ว่าไม่อยากจะแบบเอาขึ้นไปด้วยก็เอาติ๊กออกได้แบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้
ครับ อืมอืม อ่า
จะเอาขึ้นไปใส่ commit message เหมือนพี
ครับ
เอฟ เมื่อกี้ให้เรียบร้อยนะครับ add script dot js อ่ะตรงนี้จะสังเกตได้ว่าตรงนี้เขาจะข้ามขั้นตอน git add เมื่อกี้ไป
อ่า
ของ ซีแอล ไอ เออเขาเหมือนเขาทำมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้เราไป commit ได้เลย ก็กดไป
โอเค
publish branch ตรงนี้ได้เลยครับ
ก็จะขึ้นไปข้างบนเลยเนาะ
อ่ะวิธีดูเนาะ
อืม ครับ
ก็เหมือน พี เอฟ เมื่อกี้แหละ กลับมาที่อ่าเว็บ repository ของเรานะครับแล้วก็
อืม
refresh หนึ่งที ก็จะเห็นว่ามาแล้วครับ
อ่า โค้ดก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ มาแล้ว แค่นี้ครับ วิธีใช้งาน GitHub Desktop
อืม จริงๆมันก็ง่ายเหมือนกันนะอืม
อืม ถ้าให้สรุปเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัด
ครับ ใช่
แล้วก็ความชอบของแต่ละคนเนาะอย่างจริงๆผมก็ใช้ทั้งสองอย่างเออถ้าเกิดว่าแบบต้องการแบบว่ารีบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าต้องการโฟกัสอยู่ที่ตัว
ครับ
Code Editor เนี่ยผมก็จะใช้ตัว
อืมอืม
ซี แอล ไอ
ครับ
แต่ว่าวันไหนที่แบบไม่รีบมากแล้วแบบอยากค่อยๆดูความละเมียดละไมของมันอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็อาจจะใช้ GitHub Desktop เข้ามาช่วยในบางโอกาส
อ่า
พี เอฟมีได้ใช้ Git Desktop บ้างไหมครับ GitHub Desktop
ไม่เลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น Git CLI มากกว่าครับผม
อืมโอเค
อืม
ก็อย่างที่บอกแล้วก็แล้วแต่ความถนัด อย่าง พีเอฟ
ใช่ใช่
ก็ถนัด ซี แอล ไอ มากกว่าของผมก็จริงๆใช้ได้ทั้งคู่นะครับแค่ให้เห็นถึงความแตกต่างเท่านั้นเองในวันนี้
อืม อืม ใช่ใช่
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยตัว Git นะครับ มันก็มีคอนเซปต์อีกหลายอย่างเลยที่เราต้องรู้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาไฟล์ไหนเนี่ยเออ
อืม
เราจะทำยังไง ใช้ Git ignore ยังไงนะครับรวมไปถึงพวกคอนเซปต์ที่เป็น
อืม เรื่อง branch
อ่า branch เมื่อกี้
อ่า branch ต่างๆ เนาะซึ่งทั้ง
อ่า fetch pull
อ่าซึ่งทั้งหมดนี้เรียนได้ที่ไหนครับ
อืม ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย พี่เปรมของเรานะครับ ก็ใจดี อ่าทำเป็นคอร์สเรียนฟรีนะครับก็สามารถไปเรียนได้อ่า
อืม สำหรับทุกคน ครับ ใน school dot borntodev dot com
ที่ ใช่ อืมกับคอร์สเรียน
ครับผม
GitHub for Developer ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวจะเหมือนเดิมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ใน description เหมือนกันเลย
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจเอา Git ตรงนี้นะครับไปพัฒนาเป็นเว็บไซต์เนี่ยทางฝั่งของ
อืม
Front End Back End
ครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สเรียนที่ปูทางให้กับพวกเราเนี่ยเป็น
อืม
Full Stack Developer นะครับหรือว่า
ใช่ก็มีทั้ง อืม
จะเป็นแยกเนาะ อ่ะ
ใช่ซึ่งก็จะมีทั้ง
ก็
front end เนาะที่จะพูดเมื่อกี้
ใช่ครับ
แล้วก็มี back end ด้วยนะครับ ก็ทั้งเราทั้งคู่เป็นคนสอนทั้งคู่นะครับผมก็ฝากตัวด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็มาลงเรียนกันได้ครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ ได้ครับ อืม โอเค สำหรับความแตกต่างนะครับ เบื้องต้นสำหรับ
อืม
Git CLI กับฝั่งของ GitHub Desktop นะครับก็จะมีเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ
GitHub Desktop นะครับ ใช่ ถ้าเกิดอยากให้ทำเรื่องอะไรนะครับ เหมือนเดิมเลยก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ตรงคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบถูกใจอย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเรานะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย